หล่อนเลยโอ้คนดูเป็นหมื่นเลยเหรอ
เอ้ย10,000คนเหรอ อยู่ก่อนนี่อยู่ก่อน10,000คนอ่ะ Are you guys still in Japan?
We are in your heart.
Yeah. Bon, where are you from? Thailand.
I'm from your heart.
อืม
เฮ้ย I'm from your heart อีกแล้ว
I'm from my mother โอเคไหม
Yeah.
ใจละลายยังจ๊ะฮะ
ใจอะไร
ที่รักที่รักใจละลายยังจ๊ะโอ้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 ผมกูก็แข็งอยู่นะมึงก็นะจึงจะสรรหาให้กูดูเป็นคนแปลกอีกสัตว์อุ๊ย
ปอนลูกปอนลูก
ごめんなさいごめんなさいねごめんなさ
ごめんなさい
いごめんなさい
ごめんなさ
ごめんなさいね
เด็กไม่ดี
いดังเหมียว
ของปอนนะของปอนนะ
ความจริงของผมมาชื่อว่าปังปอนพี่แต่ผมรู้สึกว่ามันน่ารักเกินไปผมจะขอเปลี่ยน
เป็น
อย่างเป็นทางการนะขอเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็นปอนอะ
เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะขอนึกก่อน
ปอนนาราวิทย์
เปลี่ยนเป็นใจเกเรแก๊ง
เปลี่ยนเป็นสาวกเป็นสมาคมคนน่ารักแล้วกัน
เอ้า
สมาคมคนน่ารัก
ไม่เยี่ยม
แก้มจุงอะไรเนี่ย
หอมไหมดังถามมา
หอมไหม
บอกสิว่าบอกไม่พูดงี้ไม่ได้ต้องพูดว่าอยากรู้ว่าหอมไหมก็ถ้าอยากรู้รู้นะว่าต้องทำยังไงพูดแค่นี้พอเชื่อพี่
ไม่แย่ครับไม่แย่ อยากรู้ว่าหอมไหมถ้าอยากรู้ก็รู้ว่าทำไง
รู้นะว่าต้องทำยังไง
รู้นะว่าต้องทำยังไง
เอออย่าไปบอกอะไรใครเขาฟรีลูก
อืม
นี่ฟันขาวใช่
ขอหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บเลย ดีใจไม่นอนกับกู
ดีใจดิโหได้นอนกับเพื่อนรัก
เริ่มผ่านไปปุ๊บ
ไหนเข้ากล้องให้เข้ากล้องนะ อืม ไหนเล่าต่อเราวันเวลา
พอวันเวลาผ่านไปปุ๊บเราก็มีนัดกันไปกินโอมากาเสะ
อืม
กับดังแล้วก็พี่
ยับ
เราก็สนิทกันนะ
ยา
เวลาผ่านไปแล้ว
แต่เราอยู่ญี่ปุ่นทั้งทีเรา ต้องมีรูปโอมากาเสะแก๊งแล้ว
เราต้องมีโอมากาเสะกันแต่เราจะมีเวลาไปกินโอมากาเสะไหมนี่อีกเรื่องนึง
ไม่มีหรอกแต่ว่าแบบ หา
อยากกินเหมือนกันนะโอมากาเสะที่ญี่ปุ่นยังไม่
อยาก
โหมันอยากจะดีแต่มันไม่น่าได้ว่ะพี่
เคยกินเลย
แทนที่เราจะโอมากินโอมากาเสะเราต้องโอมากาเสะให้ลูกค้าเราเปิดร้านเนี่ย
อืม
เออเราเปิดร้าน
เราเป็น chef's table
เราเป็นเชฟปะ
fully booked
Fully for
อ่ะปอน
พี่ ฟอนมีของเล่นด้วยเหรอ
take over
This is my turn
ไหนลองใช้ของเล่น
ผมรู้นะครับทุกคนว่าทุกคนคิดถึงผมใช่ไหมฮะ
นี่เดี๋ยวใช้ของเล่นใช้ของเล่น
ผมรู้ทุกคนคิดถึงผมนะครับไม่มีอะไรมากผมกลับมาแล้วครับผมแค่เต้นเยอะไปหน่อยแค่นั้นแหละครับผม
ฉันไม่เห็นใครบอกจะ อ๋อว่าไงปอน
โอมากาเสะ
โอมากาเสะ
เอ้ยเออเราแต่ว่ามีเรื่องอยากจะบอกประชาสัมพันธ์โคตรสำคัญเลย
อ้าว
ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าที่เราจะบอกคือเรื่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเรื่องอะไรอ่ะบอก
คือเรื่องที่อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับผมอย่างเป็นทางการเลยคือผมอะมีเรื่องอยากจะแถลงไขนั่น
เที่ยงคืน55ติดอยู่ที่สนามบินไปกันต่อ ตี 1:17 นาทีเครื่องบินเอากระเป๋าพวกเราลงจากเครื่องบินแล้ว ตี 1:44ไฟยกเลิก กูจะร้องไห้